สวัสดีครับ มาดูน้องใหม่กันนะครับ พัทยาหรือพัทลุงดีครับวันนี้ สีส้มแสบตาได้ใจเลยครับ มาลองเปิดเสียงกัน จริง ๆ แล้วน้องเขาคือ EMBERTON 2อวตารมาเกิดใหม่นะครับ แต่ยางเขานะครับ ผิวจะเหมือนกับตัว EMBERTON 1นะครับ ผิวยาง แล้วก็เป็นสีส้มทั้งเนื้อเลยนะครับ ไม่ใช่การพ่นนะครับ จะเป็นสีผสมอยู่ในเนื้อยางเลย ผมก็อาจจะเรียกผิดอาจจะไม่ได้เรียกยางก็ได้
หัวใจของอ้ายให้นางผู้เดี
ก็เมื่อกี้ลองต่อ Stack Mode นะครับ
ยว
ก็ต่อ Stack Mode กับ
บ่คิดสิเลี้ยวไปแนมผู้ใด
EMBERTON 2 กับ Buren กับ Middleton ได้นะครับ
บ่เชื่อมาลองมาแยงใจ
แล้วก็ซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันเดียวกับ EMBERTON 2 นะครับ
ละน้อแม่ส่งเรือไทยคันแม่นว่าใจเฮาตรงกันถ้าวาสนาของอ้ายนั้นมีก็ให้ได้อยู่ดอกนำกัน ที่ฮักที่แพงเจ้าผ่านด้วยตารับรองว่าฮักของเฮานั้นแค่ฉันมีเธอแค่เธอมีฉันที่เป็นนิรันดร์ตลอดไป
เดี๋ยวไว้แกะดูข้างในอีกทีครับ แต่ผมคิดว่าเป็น EMBERTON 2 นี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ